สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ ฮานอยผ่านพ้นไปแล้วเด้อวันที่ยี่สิบสอง ผ่านพ้นไปแล้วประสบผลสำเร็จอยู่เนาะ มีแตก มีวิ่งติดซะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางบางน้อยก็ติดหลักร้อย บางน้อยก็ ติดบนติดล่างอยู่ดอก คือฮานอยเฉพาะกิจกะ แปดเก้าวิ่งแปดวิ่งเก้ากะ ติดบน ติดบนทั้งหมดเลยแปดเก้า แต่ว่าคันวิ่งธรรมดาก็ได้วิ่งรูดก็ได้ คือเก้าหนึ่ง วิ่งรูดก็ติดวิ่งบนวิ่งธรรมดาก็ติดเนาะ เอฟ ซี เนาะ เฉพาะกิจอ่ะ จะมันเขาเล่นได้บ่เขาได้ดอกบ่ฮู้จัก แล้วก็ พิเศษ ก็ติดวิ่ง ติดวิ่งสี่เนาะ ถ้าหลุดสี่ก็ หลุดสี่ก็สิได้ดิ หลุดสี่ก็ได้ คือได้ ถ้าหลุดสี่ก็ได้ อีหยังล่ะ ได้แปดสี่เนาะ แต่ว่าแตกแปดหกนี่ที่บาทนี่พิเศษแตกแปดหกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ แปดหกนี่แตกตรงๆคือแปดหกได้ตรงๆแปดหก แปดหกแตกตรงๆ พิเศษ แล้วก็ปกติ วิ่ง หนึ่งวิ่งหากติดหาใจอยู่หลักร้อย ขันหลุดก็หลุด ถ้าวิ่งธรรมดากติดเนาะ นี่ก็ วี ไอ พี สุดท้าย วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง ติดทั้งบนทั้งล่าง ติดศูนย์บนติดศูนย์ล่างอะไรศูนย์เจ็ด อะไรศูนย์เก้าห้า หลักร้อยขันวิ่งลุดก็ก็ลุดไปหลักร้อย หลักสิบก็ติดเนาะคือศูนย์เจ็ด ติดมัดจุดโตเนาะถือว่าเขาทุกหลัก เขาทุกน้อยเขาทุกน้อย บาทนี้วันที่ยี่สิบสามที่เป็นตัวใดก็มาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเขามาเบิ่งมาส้มมา มาเสียกันเด้อมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจผู้จัดทำคือ ช่องสิบหกพารวย Channel จัดทำ กับ ช่องตาคุณผ้าตาคุณพารวย เป็นผู้จัดทำ ผู้จัดเลขก็คือปู่คุณนั่นแหละเจ้าของช่อง มีอยู่สองช่องเด้อเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นเนาะ เป็นตัวใดกะวันที่ยี่สิบสามเบิ่งกันเนาะอ้าว ที่ยี่สิบสามเบิ่งกันเด้อเป็นตัวใดกะ จัดกันเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อผู้เขามาใหม่ เอฟ ซี เก่ากะสิได้ขับประทูกันอยู่ที่เนาะซีน้อย บ่มีรถมีแตกจังสิ เป็นผู้ชนะได้อยู่เฮา ผ่านผ่านเนาะ ที่ยี่สิบสามเด้อบัดนี้เด้ออ้าว จัดเลย ไม่ต้องรอซ่า ที่ยี่สิบสาม จัดเลยเฉพาะกิจ จับโคหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่ง จับไปจักหน่อย หนึ่งห้า หนึ่งห้าฟังไว้เด้อ เอฟ ซี เด้อว่าจัง บัดสรุปจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี ผู้ใดติดตาม ช่องสิบหกพารวย channel กับ ช่องตะคุณพารวย กับปู่ขุนนี่บ่ผิดหวังดอก บ่ว่า ลาวว่าไทย น้อย ผ่านตลอด นี่ค่ะ ปลาทูคาครับ ต้มขนมลูกไปโรงเรียนเด้อ เอฟ ซี เด้อ คัน เอฟ ซี ผู้ใดได้เห็นได้ฟังกะ สิเบิ่งทั้งช่องน้องเบลอยู่กะ ใหญ่มาพี่เด้อน้องเบลว่าได้มีเวลาทำน้องเบลว่าแล้ว น้องเบล งานยุ่งหลายอย่าง ใหญ่มาเบิ่งช่องปู่ขุนพี่ของปู่ขุนพี่ตรงตรงพี่ เข้ามาของปู่ขุนพี่ใหญ่มาเด้อน้องเบลเว้ามื้อนี้ว่า บ่มีเวลา น้องเบลทำหลายอย่าง ก็เลยว่าให้ใหญ่มาของเบิ่งของปู่ขุนซา คือเขามาเบิ่งช่อง ถ้าคุณพารวย กับสองสิบหกพารวยก็ได้สองช่องของปู่ขุน เอาวิ่งหนึ่งหา น้องเบลว่าบ่มีเวลาเฮ็ด จัดให้น้องเบลมี งานหลาย ล้นมือ หนึ่งหาวิ่ง เอฟ ซี ใหญ่มาพี่ละมาเบิ่งมาเชียร์กันผู้ ข้อน้อยข้อเล่า พัดข้อเล่าข้อน้อย เข้ามาเข้ามา เบิ่งส่องปูเห็นมัดเทแนว เทิงน้อยเทิงไทย เทิงลาว ไทยดังๆก็เห็นอยู่นี่ละ ของ ช่อง เกาหลีดังๆอยู่กับปูนี่ล่ะ กับปูคุณเอง เด็กรับเมืองนอกรับเกาหลีอ่ะอิสราเอลก็อยู่นี้เกาหลีก็อยู่นี้ ได้เห็นกวน กวนเพิ่น ผู้อื่นบ่ได้เห็นดอก เห็นแต่ของปูกับของลำไยนั่นล่ะผู้อื่นขันปูบ่ให้ไปก็บ่ได้เห็น แอดมินอื่นก็ได้เอาเบิ่งฮานอยต่อไป พิเศษ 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 พิเศษจับคู่ เก้าศูนย์ สามเก้า สามเก้า เก้าห้า เก้าห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกสาม หกสาม สามสี่ สามสี่ แมวก็มานอนเสียเด้มื้อนี้มื้ออื่นแตก ทั้งบนทั้งล่างทั้งสี่น้อยคือได้บ่สองตัวแมวมาเสียมื้อนี้ สามสี่สองสาม สองสาม วิ่ง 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 ตัวใดตัวหนึ่ง เอาแม่นบ่ล่ะ เออแม่นนั่นเนาะ วิ่ง วิ่งสองสี่สองสามแล้ววิ่ง สามเก้า สามเก้า วิ่งสามเก้า สามเก้าวิ่ง กลมเด่นกับสามเก้า กลมเด่นสามเก้าล่อง สามสี่ ล่องสามสี่ อ้าว ปกติบาทนี่ ปกติ ปกติ ศูนย์แปด สามศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าสาม สองเก้า วิ่ง วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง กลมเด่นสามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์ ร่องสามสี่ บี ไอ พี ไอ พี ไอ พี จับคู่ แปดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งหก ห้าหก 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 หกศูนย์ หกศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้า วิ่ง วิ่ง ห้าหก หกวิ่ง เสียก็เขียนติดเลยจังเสียก็ได้เอาเบิ่งเอาเอา เอฟ ซี เนาะ เสียก็บ่ละเอียดการเขียนก็ได้ ห้าหกวิ่ง ห้าหกกลมเด่น กลมเด่นก็ห้าหก ร่องก็หกเจ็ด โอ้ยแมวนอนสบางเลยว่าแมว <laughs> เอาขาบังมาอีกตั้งห่างเอาเบิ่งจังเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อโธ่ ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ดห้าแปด แปด ตัวเบอร์สองก็ศูนย์ แปดสอง หนึ่ง สองสาม ห้า สามศูนย์แปด เอานอนเต็มไปเลยบาทนี่ ทับเลขไปหมดมานั่งทึ่งเถิดแล้วเอา เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอที่ ยับไปอีกลูกเออนอนยับไปอีกนะขาน่ะนะเพิ่นบ่เห็น บังเพิ่น ถ้าเออยับไปเอออย่าให้บังเพิ่นลูกให้เพิ่นเห็นเลขเห็นเบอร์ เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ เอฟ ซี เอ้ย แมวก็ <laughs> กันกันแน่แมวก็ได้ อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอเนาะนี่ทางช่อง สิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวยนำมาฝากเด้อ เอฟ ซี เด้อ ฮานอยของวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองก็แตกเนาะมีแตกมี บรุษจักน้อย ติดมัดติดบิ่งติดมีแตก ตรงตรง ก็สิได้คาประทูดอกลูกเนี่ยยันยางมาลูกอย่าบังเพิ่นอย่าบังเพิ่นเอ้า เขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อผู้เขามาใหม่ก็ได้กดติดตามไว้ ให้ได้คะแนนสูงๆแน่ปูช่อง สิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวยช่องของปูคุณทั้งหมดนั่นละ บุคุณ จัดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทุกคนเอา เบิ่งสัดๆเจนๆเด้อแมวกะเขามาบังแน่เอา เฉพาะกิจก็มีหนึ่งเก้าสามศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองสี่ วิ่งหนึ่งห้า กลมหนึ่งห้าล่องหนึ่งเก้า พิเศษเก้าศูนย์สามเก้าเก้าห้า หนึ่งเจ็ดหกสาม สามสี่สามสอง วิ่งสามเก้า กลมเด่นสามเก้าล่องสามสี่ ปกติศูนย์แปดสามศูนย์สามสี่เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดเก้าสามสองเก้า วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ล่องสามสี่ วี ไอ พี แปดศูนย์หนึ่งหก ห้าหกหกศูนย์ หกเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้า วิ่งห้าหก กลมเด่นห้าหกล่องหก ล่องหกเจ็ด วันนี้ก็ เอฟ ซี เอ้ย นี่ละทางช่องสิบหกพารวย channel นำมาฝาก ผู้ใด มักกะจัดผู้ใดคัดกะพานเนาะแต่ว่าหลุดดอกได้ค่า ข้าวต้มขนมให้ลูกไปโรงเรียนค่ารถค่าล่าเขาอยู่ เป็นของรวยไล่วันเนาะ มือหนักกะรวย มือหน่อยกะเล่นหาคาปลาทูปลาหยังเป็นไล่วันกันไล่ไล่ได้วันกัน ให้มีกำไรกันหมดทุกกูทุกคนอยู่ดอกเนาะกันตามวิ่งไปเด้ออย่าทิ้งวิ่ง อย่าทิ้งลูดวิ่งธรรมดาก็ได้ลูดก็ได้ ก็เมื่อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนทั้ง ที่เขามาติดตามชมช่องสิบหกพารวย channel ทุกกูทุกคน ประสบแต่ความโชคดีเด้อมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ สำหรับคืนนี้ก็ให้ทุกกูทุกคนนอนหลับฝันดีโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนเงินทองไหลมาเทมา ลำลำรวยๆกันมื้ออื่น ที่ มื้ออื่นก็ลุยรวย ยี่สิบสามกะ บ่แม่นลาวนำบ่รวยลาวนำเด้อยี่สิบสามก็ได้ลาวก็มียี่สิบสามมื้ออื่น แม่นลาวบ่ยี่สิบสามก็มีเนาะลาวเนาะมื้ออื่นเนาะวันจันทร์ก็ผ่านไปแล้วมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองวันอังคารเอามื้ออื่นรวยลาวนำ ให้ร่ำให้รวยลาวนำเด้อมื้ออื่น สมหวังกันทุกคู่ทุกคนสำหรับมื้อนี้ สวัสดี